สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดในเรื่องของสามเหลี่ยมนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วก็คือเรื่องของ pattern เนาะนะครับ ทีเนี้ยมุมมองในของสามเหลี่ยม หรือ flag สามเหลี่ยมนะครับคือเราทำความเข้าใจในรูปแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะมีชีตเข้าไปให้ด้วยนะครับ ให้เราดูประกอบนะครับ แล้วก็พยายามตีเส้นนะครับ สร้างสามเหลี่ยมขึ้นมาดูนะครับ ว่าเอ้ยโครงสร้างสามเหลี่ยมเนี่ย ลักษณะของสามเหลี่ยมเนี่ยมันเกิดขึ้นทุก time frame เนาะนะครับ มันก็จะมีชื่อเรียกนะฮะมีชื่อเรียกต่างๆนะครับ แต่เราก็ให้จดจำรูปแบบของมันนะครับ เหมือน 2 รูปแบบแรกนะครับ เหมือน 2 รูปแบบแรกก็คือ contracting bull contracting bear นะครับ คือมันก็เป็นรูปแบบของสามเหลี่ยมนะครับ การบีบอัดของราคานะครับ คือเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเนี่ยเหมือนรูปแรกนะครับ รูปที่2เนี่ย contracting bull contracting bear นะครับ expanding bull นะครับ expanding bear นะครับ ชื่ออะไรอีกอะ bearing อะไรอะ bearing bull bearing bear คือเราต้องทำความเข้าใจ bull ก็คือกระทิง bear ก็คือหมีเนาะคือลักษณะของกราฟนะครับ สามเหลี่ยมมันเกิดขึ้นทุก time frame นะครับ แล้วแต่ละ time frame เนี่ยนะครับ เราต้องทำความเข้าใจว่าเฮ้ยมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาคำว่าเซตฐานที่ผมเคยพูดบ่อยๆเนี่ยคือการเซตรูปแบบ pattern ไม่ว่าจะเป็น harmonic pattern หรือจะเป็น flag สามเหลี่ยม pattern เนาะนะครับ คือมันก็จะวนอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ ใจความสำคัญของสามเหลี่ยมของการเคลื่อนไหวของราคานะครับ ในตลาด forex เนี่ย เอาจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับอ่ะทีเนี้ยเรามาดูอันดับแรกนะครับมันเนี่ยนะครับมันถ้าเราไปดูนะครับมันถ้าเราไปดูเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นรูปแบบของ harmonic pattern นะครับ harmonic pattern ก็คือรูปทรงของ cup นะครับ อันนี้อยู่คู่ทองนะครับ อยู่ที่ time frame month รูปแบบนี้มันก็อยู่ที่ cup นะครับ cup เดี๋ยวเราค่อยไปพูดในเรื่องของ cup นะครับ แล้วก็ diamond รูปแบบของ pattern นะครับมันเนี่ยจบไปเลยนะครับ มันนี่จบไปเลย เรากลับมาดูที่ wick นะครับ ดูไปทีละ step นะครับ ดูไปทีละ step เราซูมกราฟให้มันเล็กก่อนนะครับ ซูมกราฟให้มันเล็กลงก่อนนะครับปึ๊บเห็นไหมครับ ลักษณะของ wick เนี่ยนะครับ เมื่อเราตี trend line นะครับ เมื่อเราตี trend line นะครับ เรารู้อยู่แล้วถูกต้องไหมครับ หลายคลิปที่ผ่านมาเราเห็นเทรนของคู่ทองเนี่ย คือเทรนขาขึ้นถูกต้องไหมมันบ่งบอกเราอยู่แล้วว่าเฮ้ยมันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ทีเนี้ยเราจะหาค่าเฉลี่ยหาจุดพักตัวนะครับว่าเขาเนี่ยทำรูปแบบอะไรอยู่นะครับเขาทำรูปแบบอะไรอยู่เขาสร้างรูปแบบ pattern อะไรนะครับเขาสร้างสามเหลี่ยมอะไรนะครับ เราก็จะหานะครับ เราเห็นเทรนแล้วเราตีเส้นเทรนขึ้นมาอ่ะกด control นะครับ กด control ปึ๊บกด control ปุ๊บเราก็จะเห็นรูปแบบถูกต้องไหมฮะทีนี้นะครับบริเวณปัจจุบันนะครับบริเวณปัจจุบันเนี่ยเราเห็นแล้วพอมันเกิดกราฟมันเกิดการสวิงขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมฮะกราฟมันเกิดการสวิงขึ้นไปแรงๆเนี่ยช่วงเนี้ย ปึ๊บ เราก็ยังไม่รู้ถูกต้องไหมว่าเฮ้ยมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนแต่ณบริเวณตอนนี้คือมันทำให้เรารู้แล้วว่าเฮ้ยอ๋อมันเกิดอะไรนะครับมันกำลังทำอะไรอยู่ เทรนเนี่ยเทรนหลักๆเราตระหนักอยู่ในใจแล้วถูกต้องไหม ว่าคู่ทองเนี่ยนะครับมันคือเทรนขาขึ้นมันยังไม่ได้บ่งบอกเป็นเทรนขาลงเต็ม 100% ถูกต้องไหมฮะ ถามว่ามันลงมาแค่ 20% ถูกต้องไหมครับลักษณะของสามเหลี่ยมนะครับ ลักษณะของสามเหลี่ยมเนี่ยคู่ทองนะครับเราดูในมันนะครับดูในมันคือมันคือ cup ถูกต้องไหมฮะ cup มันก็จะเป็นการยกตัวขึ้นอยู่แล้วถูกต้องไหม พอมาใน wick เนี่ยนะครับ wick เราก็เห็นแล้วครับว่าบริเวณไหนครับ บริเวณตรงนี้นะครับมันคือสามเหลี่ยมถูกต้องไหม บริเวณตรงนี้มันคือสามเหลี่ยมทำไมถึงบอกว่าคือสามเหลี่ยมนะครับ เราเอาชีตขึ้นมาประกอบนะครับเราชีตขึ้นมาประกอบปุ๊บ เห็นรูปแรกไหมครับเห็นรูปแรกไหม เห็นรูปทรงรูปแรกไหมครับมีลักษณะความใกล้เคียงหรือเปล่าครับ มีลักษณะใกล้เคียงไหมฮะ ใกล้เคียงมากเลยนะครับใกล้เคียงมากเลยนะครับ อันดับแรก ดูนะครับเห็นไหมครับรูปแรก ดูที่รูปแรก Contesting Bull ถูกต้องไหมครับ ตรงนี้มันก็จะมีระหว่างขาเห็นไหมครับ ตรงนี้ เห็นนะครับมันก็มีขาขึ้นมาถูกต้องไหมครับ ดูทีละ step พอมีขาเสร็จปุ๊บมีการทิ้งตัวลงมาเห็นไหมครับมีหยัก มีหยัก มีความใกล้เคียงไหมครับมีหยักบริเวณนี้ มีขาเสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับมีหยักลงมาแต่มันคือหยักใหญ่ นะครับมันคือหยักใหญ่ก็คือมันคือ time frame week นะครับมันคือ time frame week ถ้าใน time frame day ใน time frame H4 มันก็ว่าไปอีกรูปแบบหนึ่งถูกต้องไหมครับแต่ใน week เนี่ยมันก็5วันก็คือ1แท่ง wick ถูกต้องไหมครับ พอ1แท่ง wick ก็คือกว่ามันจะ ผสมกันเป็นรูปร่างเป็น pattern ได้เนี่ย เป็นรูปทรงได้มันก็เหมือนตั้งครรภ์นะครับ จาก เด็ก1เดือนก็ตอนแรกเป็นก้อนเลือด เดือนที่2ก็เริ่มก้อนใหญ่ขึ้นเดือนที่3เริ่มเป็นตัวเดือนที่4เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเดือนที่5เดือนที่5ก็เริ่มมีแขนมีขาเดือนที่6ก็เริ่มออกแขนออกขาเดือนที่7ก็เริ่มนู่นนี่นั่นถูกต้องไหมครับ8 9ก็เริ่มเป็นตัวสมบูรณ์แบบมีหูมีตามีสมองมีการ32เหมือนคนท้อง เดือนที่9ก็คือเกิดการไคลแม็กซ์เกิดการระเบิดออกมาถูกต้องไหมมันก็เปรียบเทียบมันก็เหมือนชีวิตเราอ่ะจริงไหมฮะ ทีนี้คือเราก็พยายามเฮ้ยเราพยายามสร้าง ทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองมองรูปแบบให้มันง่ายๆถูกต้องไหมครับพอลักษณะขาเสร็จเนี้ยเห็นไหมครับ พอในลักษณะบริเวณเนี้ย เราดูพอเกิดขาตรงนี้เรียบร้อยแล้วอ่ะ ได้ขาเหมือนกันกับในรูปแล้วโอเค โอเคเสร็จปุ๊บเราดูรูปแบบถัดไปเห็นไหมฮะ รูปแบบถัดไปเห็นไหมครับมีโครงสร้างแบบนี้ ใกล้เคียงไหมครับมีโครงสร้างใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่มันไม่มีหยักเฉยๆนะครับมันไม่มีหยักนะครับมันไม่มีหยักให้เราเห็นอ๋อมันไม่มีหยัก ถูกต้องไหม แต่มันมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันถูกต้องไหมครับ มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันถ้าเรามองตรงนี้ ถ้าเรามองตรงนี้ก็ได้นะครับ รูปแบบแบบนี้หยักแรก มาขึ้นแบบนี้ เสร็จปุ๊บแล้วก็ทุบลงมา แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้ มีลักษณะที่ใกล้เคียงกันเห็นไหมครับ แต่ลักษณะไฮ เห็นไหมครับมันต่ำลงโลมันยกขึ้นนะครับมันก็เป็นข้อสันนิษฐานให้เราได้นะครับในการเอาไปประกอบเงื่อนไขว่าอ๋อมันอยู่ในลักษณะของสามเหลี่ยมตรงนี้นะ ถูกต้องไหมครับเห็นไหมฮะมันก็จะเกิดการบีบอัดเห็นไหมฮะเกิดการบีบอัดมันจะไม่เป็นเหมือนดั่งในรูปนะครับ 100% ถูกต้องไหมฮะแต่มันมีความใกล้เคียงถูกต้องไหมฮะ มันมีความใกล้เคียงจริงไหมฮะมันมีความใกล้เคียงมันก็สามารถที่จะอ๋อทำให้เราสามารถที่จะระวังตัวได้แล้วถูกต้องไหมครับมันก็ทำให้เราระวังตัวได้แล้วว่าเฮ้ยมันเกิดสามเหลี่ยมแล้วนะมันรอการไคลแม็กนะจริงไหมฮะ เดี๋ยวผมลบเส้นเทนตรงนี้ออกก่อนนะครับเราจะได้เห็นรูปแบบชัดเจนนะครับว่าอ๋อ นี่ไงสามเหลี่ยมมันคือความใกล้เคียงนี่ ถูกต้องไหมครับนี่ สามเหลี่ยม ชัดเจนไหมครับนี่ ภาพประกอบ มีความใกล้เคียงไหมครับ มีความใกล้เคียงแน่นอนนะครับบางรูปนะครับมันก็จะบอก1 2บางทีมันก็1 2 3 4แล้วมันก็เกิดการไคลแม็กนะครับคือรูปแบบเราต้องไปหามองดูดีๆนะครับไปมองดูดีๆนะครับสำหรับรูปแบบสามเหลี่ยมนะครับการบีบอัดเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมส่งให้นะครับในชีตนะครับเดี๋ยวเราเลื่อนดูนะครับ เห็นไหมครับลักษณะรูปแบบของแฟกสามเหลี่ยมนะครับคือเราต้องทำความเข้าใจนะครับในเรื่องพวกนี้นิดนึง นะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องใจร้อนนะครับการเทรดนะครับศึกษาตีเส้น ขีดเขียนไปด้วยนะครับเรื่องพวกนี้คือถ้าเราดูแต่คลิปเราไม่ยอมขีดไม่ยอมเขียนไม่ยอมสร้างนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะช่วยเราได้ 100% นะ มันก็จะไปตามสัญญาณไปตามคนนั้นตามคนนี้อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมมารูปใหม่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราดูกันไปทีละ step นะครับไม่ต้องรีบนะครับการเทรดใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับเดี๋ยวผมหารูปแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมหารูปแป๊บหนึ่ง รูปสามเหลี่ยมนะครับอีกรูปหนึ่ง โอเคนะครับ เดี๋ยวมารูปก่อน หารูปก่อนนะครับ ไม่ใช่รูปนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูรูปนะครับเดี๋ยวเราดูรูป กันไปในตัวด้วยนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราดูรูปกันไปในตัวด้วยนะครับดูรูปไปในตัว เราก็จะได้ทำความเข้าใจว่าอ๋อสามเหลี่ยมลักษณะของมันเนี่ยโครงสร้างมันเป็นแบบนี้นะ มันทำแบบนี้นะ เห็นไหมฮะ รูปแบบของสามเหลี่ยมเนี่ย รูปแบบตรงนี้เขาก็จะไม่ได้บอกว่า A B C D นะครับแต่มันจะบอกรูปทรงที่ใกล้เคียงกันเห็นไหม เห็นไหมครับ อยู่ที่รูปไหนเห็นไหมครับอยู่ที่รูปที่เท่าไหร่1 2 3เนี่ยรูปนี้เห็นไหมครับ คือลักษณะพวกนี้ก็คือมันก็คือทำให้เราแบบ พยายามนะครับพยายามก็คือ เรียนรู้นะครับเรียนรู้นะครับ เรียนรู้แล้วเราก็ต้องแบบว่าเฮ้ยจดจำนะครับจดจำนะครับ ว่ารูปแบบสามเหลี่ยมมันเป็นแบบนี้นะ การใช้เนี่ยคือเราไม่ต้องเป๊ะอะไรมากมายถูกต้องไหม คือเราไม่ต้องเป๊ะนะครับเราไม่ต้องเป๊ะอะไรมากมายก็คือเราเอาความใกล้เคียงนะครับเราเอาความใกล้เคียงนะครับ เราความใกล้เคียงของสามเหลี่ยมนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมปิดหน้านี้ก่อน นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวนะฮะ สะดุดนิดนึง เพราะว่ารู้สึก คอมมันจะค้างๆนะครับ โอเคนะครับ รู้สึกว่าคอมจะค้างแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับคอมจะค้างแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ก็คือสามเหลี่ยมก็คือเราต้องทำความเข้าใจนะครับไปทีละ step นะครับพอเรามาดูใน time frame day นะครับ day มันก็จะเห็นสามเหลี่ยมนะครับมันก็จะเห็นโครงสร้างเห็น pattern เห็นสิ่งต่างๆเนาะ นะครับ เอางี้นะครับ เดี๋ยวผมจบคลิปนี้ก่อนนะครับ เอาสามเหลี่ยมของ week ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดมาก็คือผมมาพูดในเรื่องของ day ใน H4 นะครับ ในการมองในการหาสามเหลี่ยมเนาะนะครับพอดีเดี๋ยวเซตคอมด้วยนิดนึงนะครับ ขออภัยนะครับ